สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชัน ในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันอีกเช่นเคย ก็จะเป็นวิธีการกู้คืนบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็ในการกู้คืนบัญชีนี้ก็จะเป็นกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน และเราได้ทำการลงทะเบียนในส่วนของอีเมลสำรองไว้นะครับ ก็จะทำผ่านมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Google กันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปในส่วนของบัญชี Google กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของการใส่รายละเอียดของบัญชี Google กันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทำการใส่ในส่วนของอีเมลของเรากันได้เลยครับ เมื่อใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไป ที่ถัดไปได้เลยครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างขวามือกันนะครับ เมื่อใส่มาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกมายังในส่วนของเอ่อหากลืมรหัสผ่านนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ซ้ายมือกันนะครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของอีเมล เอ่อแจ้งเตือนไปยังอีเมลที่เราได้ทำการลง เอ่อลงทะเบียนอีเมลสำรองไว้นะครับ ก็ให้เราเอาในส่วนของรหัสนะครับ เอามาใส่ในหน้านี้นะครับ เมื่อเรากรอกเอ่อรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เราทำการคลิกถัดไปกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกถัดถัดไปแล้วนะครับ ก็ใน ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของเอ่อรหัสผ่านของเรากันนะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ก็ ให้เอ่อเหมือนกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่บันทึกรหัสผ่านกันได้เลยครับ เมื่อคลิกบันทึกรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมายังในหน้าของเอ่อนโยบายความเป็นส่วนตัวของเอ่อ Google กันนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ยอมรับกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกไปที่ยอมรับกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะเอ่อเข้ามายังในหน้าแรกของเอ่อ Google กันนะครับ ก็ ก็จะเห็นนะครับว่าเราเอ่อได้ทำการเอ่อกู้คืนบัญชีเป็นอันเป็นที่เอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการกู้คืนบัญชี Google ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ